การป้องกันและปราบปรามแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของจังหวัดพิจิตรที่ดำเนินการอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง เพียงไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2565 เจ้าหน้าที่จับกุมแรงงานต่างด้าวเถื่อน 40 ราย ลักลอบผ่านช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนภาคเหนือ เพื่อไปทำงานที่กรุงเทพและปริมณฑล เมื่อถูกจับกุมแรงงานเถื่อนเหล่านี้จะถูกตรวจหาเชื้อโควิด -19 อย่างละเอียด และดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมๆกับการติดตามสืบสวนสอบสวนนายหน้าขนแรงงานเถื่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างปัญหาอย่างมากกับผู้ประกอบการและแรงงานต่างด้าว
รับรายงานว่าได้จับชาวต่างด้าวที่เข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตร อำเภอสามงาม ก็เลยรีบมาดูพอมาดูแล้วก็ทราบว่าเป็นชาวต่างด้าว จังหวัดพิจิตร ก็จะดูแลเป็นอย่างดีให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ เรื่องควบคุมโรคติดต่อ เบื้องต้นก็ถือว่า ก็หายใจโล่งขึ้นนะครับ ว่าไม่นำเชื้อโรคโควิดเข้ามาประเทศไทย
หากตรวจสอบพบการฝ่าฝืนกฎหมายนายจ้างที่จ้างคนต่างด้าวโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ มีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้าง 1 คน หากกระทำผิดซ้ำต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลา 3 ปี สำหรับคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต หรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ มีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาท และถูกผลักดันส่งกลับ
ก็จะมี การตรวจสอบนะคะนายจ้างที่จ้างต่างด้าวทั้งมีการตรวจสอบประเภทแบบ แนะนำให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าเกิดเจอการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ปัจจุบันจังหวัดพิจิตรมีแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ลาว เมียนมา และกัมพูชา จำนวน 1,515 คน เป็นแรงงานต่างด้าวประเภท MOU จำนวน 212 คน แรงงานต่างด้าวพิสูจน์สัญชาติ ประเภททั่วไป และชนกลุ่มน้อย จำนวน 1,387 คน ส่วนใหญ่เป็นแรงงานภาคการเกษตร ลูกจ้างโรงสีข้าว โรงงานน้ำแข็ง และรับใช้ในบ้าน ซึ่งมีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หากพบเห็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทำงานของคนต่างด้าว หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว แจ้งได้ที่สายด่วน 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน